ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น เมื่อคุณนำทางผ่านช่วงเวลาที่มืดมนและยากลำบาก คุณจะได้รับทักษะและความเข้าใจเพื่อนำทางผู้อื่น ที่กำลังเผชิญกับการต่อสู้ของตนเอง ประสบการณ์ของคุณช่วยให้คุณเป็นสัญญาณสำหรับผู้ที่หลงทาง หรือเจ็บปวดในทางใดทางหนึ่งค่ะ ความยากลำบากที่คุณต้องทน สามารถป้องกันไม่ให้ผู้อื่นจำนวนมากต้องประสบความเจ็บปวด หรือความปวดร้าวใจแบบเดียวกัน การเผชิญหน้าและเอาชนะความท้าทายของคุณ คุณจะทำให้เส้นทางง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่มาหลังจากคุณ แต่ละช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตของคุณ ทุกความเจ็บปวด ทุกการต่อสู้ ทุกบททดสอบ และทุกความท้าทาย มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังเสมอค่ะ ไม่มีวันที่จะสูญเปล่า ประสบการณ์เหล่านี้มีไว้เพื่อช่วยให้คุณเติบโตทางวิญญาณ และภูมิปัญญาที่คุณต้องการเพื่อทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น แม้ว่าคุณจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณเอง คุณก็พบหลังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในการดิ้นรนของพวกเขาค่ะ คุณอาจไม่ได้ตระหนักถึงมันเสมอ แต่คุณกำลังทำหน้าที่เป็นผู้กอบกู้ และรักษาพวกเขา คุณไม่ได้แค่ดูแลตัวเองนะคะ คุณยังเป็นคนรับใช้และผู้ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นสำหรับคนรอบข้าง คุณแสวงหาความจริงตั้งแต่คุณยังเด็กค่ะ คุณเป็นคนที่อยากรู้ความจริง จริงๆ คุณไม่กลัวที่จะถามว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไร หรือท้าทายสิ่งที่คนอื่นเชื่อ ในขณะที่คนอื่นอาจไปพร้อมกับสิ่งที่พวกเขาบอก คุณควรฟังหัวใจของคุณเอง และทำในแบบของคุณเองนะคะ คุณมักจะถามคำถามและมองหาความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในชีวิตของคุณ คุณขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างลึกซึ้งค่ะ เพื่อสำรวจและทำความเข้าใจความลึกลับของการดำรงอยู่ และคุณรู้ว่าคำตอบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย บ่อยครั้งที่พวกเขาอยู่ในตัวคุณ เช่นเดียวกับโซกราตีของปราชญ์กล่าวว่าชีวิตที่ไม่ได้รับการตรวจสอบนั้นไม่คุ้มค่ากับการใช้ชีวิตค่ะ คุณเชื่ออย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นคุณจึงอยู่ในภารกิจการเดินทางเพื่อสำรวจตัวเองและเข้าใจว่าคุณเป็นใคร คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่การใช้ชีวิต คุณกำลังขุดลึกลงไปเพื่อทำความเข้าใจ และตัวคุณเองคุณเป็นแกะดำ การเป็นแกะดำในครอบครัวของคุณเป็นอีกหนึ่งเบาะแสว่าคุณเป็นคนที่ถูกเลือก คุณรู้สึกแตกต่างอยู่เสมอ เหมือนคุณเป็นของจริงๆ คุณอาจเคยสงสัยว่าคุณเป็นลูกบุญธรรม เพราะไม่เหมือนครอบครัวของคุณ เมื่อพวกเขาไปทางเดียว คุณไปอีกทางหนึ่ง บางทีความเชื่อทางการเมืองของคุณอาจแตกต่างออกไป หรือคุณแค่เห็นโลกในแบบที่ไม่เหมือนใครค่ะ ซึ่งพวกเขาไม่เข้าใจ บางครั้งการรู้สึกแตกต่างอาจทำให้คุณรู้สึกเหงา หรือถูกตัดขาดจากครอบครัว มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเดินไปตามจังหวะของกลองที่แตกต่างกัน และไม่มีใครได้ยินเพลงที่คุณเล่น